สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการพูดผีมีผวา วันนี้ผมจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทย ผีวงมโหรี จากนิยายของคุณ จตุรดาเอื้องอริน ความสยองจะชวนขนลุกขนาดไหน เราไปฟังกันครับ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเก่านิดๆไม่มากยังไม่ถึงร้อยปี แต่บรรดาข้าวของในโรงเรียนถ้าแยกเป็นชิ้นๆนี่เก่าแก่มาก หลายอย่างสืบทอดมาจากสมัยรัชกาลที่สี่ อย่างเครื่องมโหรีทั้งวงที่อายุมากกว่าปู่เราอีกแต่สืบทอดมาจากวังคณะละครสมัยก่อน เครื่องดนตรีไทยทั้งหมดถูกเก็บอยู่ที่ห้องดนตรีไทย ซึ่งเป็นห้องเล็กๆข้างเวทีในหอประชุม ซึ่งหอประชุมมีเศียรครูประดับที่ผนัง น่าจะเกือบเกือบสี่สิบเศียร ซึ่งเป็นครูสายการศึกษาไม่ใช่การละคร บนเวทีมีตู้พระธรรมลายรดน้ำ และมีเครื่องดนตรีอยู่อีกคู่ ถ้าสำหรับคนที่มีเซนส์มันบ่งบอกถึงแหล่งรวมพลังงานลึกลับสุดๆ เย็นวันหนึ่งในช่วงประถมปลายเราเลิกเรียนไว เลยขึ้นไปยังหอประชุมกับเพื่อนเพื่อรอเรียนดนตรีไทย ซึ่งเป็นการเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนปกติ เราไปจับประตูห้องแล้วพบว่า ห้องล็อก เลยนั่งรอครูที่บันไดข้างเวทีละคร จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงโหมโรงของโรงเรียนดังขึ้น เราก็คิดว่า มีคนมาแล้วหรอ เลยเดินไปดู เรานอนลงกับพื้น มองลอดใต้ประตูเข้าไป ในห้องไม่มีใคร เพลงโหมโรงของโรงเรียนเป็นเพลงที่ไม่มีการบันทึกเทป เป็นเพลงที่ถูกบรรเลงสด โดยเครื่องดนตรีวงมโหรีชุดเท่านั้น เพื่อนเราเริ่มกลัวและร้องไห้ เพราะมั่นใจมากๆว่าต้องมีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับเราสองคน เพลงโหมโรงที่ได้ยินแม่งไม่ธรรมดาแน่ๆแต่ด้วยความที่เราไม่ใช่คนกลัวเรื่องแบบนี้เลยบอกเพื่อนไปว่าไม่เป็นไรหรอกพวกครู ที่หมายถึงครูในเครื่องดนตรีไทย เขามาอยู่กับเป็นเพื่อนเรา เพราะว่าหอประชุมมันมืดและเปี่ยวมาก หลังจากนั้น ราวๆสิบนาที ครูสอนดนตรีไทยก็มา เราจึงเล่าให้ฟัง ครูเพียงแค่ยิ้มยิ้ม เปิดห้องเข้าไปและไม่พูดอะไรสักคำเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความหลอนของวงมโหรี ในห้องดนตรีไทย ที่เสียงดังจนชวนขนลุก โดยที่ไม่มีใครอยู่ในห้องสักคน อาทิตย์หน้าจะมีเรื่องเล่าชวนสยองเรื่องไหนมาให้คุณชวนสยองอีก คอยติดตาม ช่วง เรื่องเล่าชวนสยองตอนสี่ทุ่มแล้วพบกันครับ